เพราะคือแล้วค่ะอันอันอันนี้นั่นน่ะ อันสองช้อนนั้นคือให้นนนี่กับไอ้กนกร เออกับก้อยไอ้ข้าวให้นนนี่นั่นให้
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณคุณครูเสถียรทองดีนะคะ ที่ท่านได้ เป็นเกียรติกล่าวต้อนรับท่านผู้อำนวยการพิเชษฐ์ มูลตะกร ลำดับต่อไปนะคะ เราจะขอเชิญท่านนะคะผู้อำนวยการได้กล่าว กล่าวแสดงความรู้สึกนะคะ ที่ท่านได้มารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
มื้อนี้ก็ ยายยนต์ก็มา
สารเทวีกรในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
งานของ หลานชายจ้ะพี่น้องหลานชาย
ครับท่าน
มาเป็นผอ.อยู่โรงเรียนหนองกุง
ประธานคณะกรรมการสถานศึกษานะครับท่านคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านศึกษานิเทศ นะครับท่านผู้บริหารในศูนย์ พัฒนาคุณภาพแรงงานพรสวรรค์ ท่านแขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ รู้สึกยินดีนะครับที่ ได้กลับมาบ้านเกิดบ้านเกิดของตัวเองครับ บางท่านอาจจะ รับรู้แล้วว่า ผมเป็นคนที่นี่นะครับ เรียนหนังสือที่นี่ มีคุณครู ที่เป็นคุณครูสอนตั้งแต่ประถม ก็ยังเป็นคุณครูอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะครับมีสองท่านณปัจจุบันที่ยังไม่เกษียณอายุราชการนะครับคุณครู เสถียรทองดีนะครับรักษาการเมื่อกี้ แล้วก็ท่านคุณครูสมัครสมโศกอันนี้สอนมาตั้งแต่ตั้งแต่ประถมนะครับเรียนตั้งแต่ยังไม่มีอนุบาล นะครับแล้วก็ไม่มีมัธยมนะครับตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นมีมัธยมมีอนุบาลนะครับ พอจบออกไปก็ ก็ไปร่ำเรียนที่อื่นนะครับมีโอกาสไปเรียนที่ โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์นะครับในระดับมัธยมแล้วก็ ไปเรียนระดับปริญญาตรีที่กรุงเทพ จบปริญญาตรีกรุงเทพสองใบพร้อมกันนะครับใบแรกเป็น ครูศาสตร์วิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับจบครู อีกใบหนึ่งจบรัฐศาสตร์เอกบริหารรัฐกิจนะครับที่รามคำแหงนะครับก็ ตอนแรกที่ไปที่กรุงเทพนี่ มีความคิดว่าไม่อยากอยู่บ้านเนาะ ก็อยากอยู่บ้านเฮา เห็นสภาพบ้านแล้วมัน ไม่น่าอยู่ โดยความคิดของความเป็นเด็กนะครับพอได้มีโอกาสไปเรียนที่กรุงเทพความคิดเริ่มเปลี่ยน เป็นความวุ่นวายนะครับแล้วกลับมามองที่ ที่บ้านตัวเองนะครับเห็นว่ามันน่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้ก็เลยก็เลยเรียนครู ครับเพราะว่าครูนี่ถือว่าอยู่ใกล้ชิดชุมชนมากที่สุด อยู่ใกล้ เด็ก คนที่เราจะทำให้เขาเป็นอนาคตนะครับเป็นความหวังของอนาคตก็คือเด็ก ก็เลยเรียนครู นะครับเรียนรัฐศาสตร์ด้วยแต่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยรัฐศาสตร์ ยังไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรเลยนะครับก็ ในการทำงานก็มันก็ผสมผสานระหว่างการเรียนรัฐศาสตร์กับเป็นครูอยู่ด้วยกันนะครับ ก็เลยพอมาสอบบรรจุก็เลยเลือกบรรจุที่ที่ใกล้ๆบ้านนะครับใกล้ที่สุดตอนนั้นก็คือที่ขอนแก่น เป็นครูบรรจุครั้งแรกที่ขอนแก่นที่ อำเภอเขาสวนกวางนะครับตอนนั้นยังเป็นสปออยู่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ได้มีโอกาสย้ายนะครับย้ายมา ที่บ้าน อยู่ที่บ้านวังกุงนะครับโดยมี ท่านดรทองใสเทียบดอกไม้นะครับเป็นเจ้าของพื้นที่ ได้รับความกรุณาจากท่านดูแลเป็นอย่างดีนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ท่านก็ยังดูแลผมอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน ไปใส่มาใส่เพิ่นไก่คิดหอดที่เก่านะครับ ก็ก็ขอขอบคุณท่านนะครับ หลังจากที่เป็นครูที่บ้านวังกุงมีโอกาสเปลี่ยนสายงานนะครับเพราะว่า มีท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งขอเอ่ยนามนะครับท่าน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาท่านบุญเย็นบัวสงครามนะครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตขอนแก่นเขตหนึ่ง ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาตอนนั้นท่านบอกว่าไปโลด อย่ามาอยู่เป็นครู ถ้าจะเห็นว่าผมสอนไม่รู้เรื่อง นะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมสอนหนังสือเด็กนี่ผมเห็นเห็นหน้าเด็ก หน้างงๆสงสัยมันเกิดความท้อแท้ใจไม่อยากสอน เพราะเราอาจจะสอนไม่เก่ง น่าจะเป็นผู้บริหารได้นะครับก็เลยไปสอบดู สอบครั้งแรกก็ติดนะครับเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตอ่าตัวทีโกโกกลางเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน นะครับตอนนั้นได้ได้ที่สองครับได้ที่สองสอบได้ที่สองของจังหวัด ก็ได้โอกาสได้เปลี่ยนสายงานนะครับก็แล้วก็เปลี่ยนสายงานเป็นผู้บริหาร สถานศึกษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับก็อยู่ในสายบริหารสถานศึกษามาสิบปีสิบกว่าปีนะครับ โอกาสดีในช่วงจังหวะที่ผู้ใหญ่เห็นว่าผมมีความสามารถที่จะมา พัฒนาบ้านเกิดมาพัฒนาโรงเรียนหนองกุงศาลาน้ำเที่ยงวิทยากรท่านก็เลยมีคำสั่งให้ผมมาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่นะครับ ก็โดยความคาดหวังของชุมชนนะครับโดยความคาดหวังของ โรงเรียนนะครับคุณแม่ผมก็ยังเป็นกังวลอยู่นะครับคุณแม่ ท่านนายกครับ ก็ยังเป็นกังวลอยู่แต่ว่ายังอุ่นใจอยู่ว่ายังยังไงยังไงผมก็มีแบ็คดี มี คุณแม่นายกที่จะเป็นแบ็คให้ผมนะครับก็ฝาก ฝากโรงเรียนนี่แหละฝากโรงเรียนหนองกุงศาลาน้ำเที่ยงวิทยากรนะครับคุณแม่ถ้ามี อะไรที่โรงเรียนพอจะช่วยสนับสนุนทางการขอขอบคุณทาง ศูนย์พัฒนาคุณภาพแพงงามพรสวรรค์ที่ท่านได้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับท่านประธานศูนย์ ขอบคุณทางกิฟฟารีนขอนแก่นนะครับที่สละเวลามาขอบคุณมากนะครับที่สละเวลาขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับทาง เหล่าโพนะครับที่เมื่อกี้นี่สู่ขวัญที่นู่น กลัวว่ามันจะเกินเวลานะครับก็พยายามเร่งเวลานะครับท่านก็เร่งให้แล้วก็มาส่ง หลายๆท่านนะครับท่านมาครึ่งเดียวท่านบอกว่ากลัวว่าต้อนรับไม่ไหวท่านก็เลยมาครึ่งเดียว ครับก็ ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทางผู้นำทางหนองกุงสาราน้ำเที่ยงวิทยากรนะครับที่ วันนี้ท่านส่งตัวแทนมาต้อนรับ ขอบคุณมากครับขอขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบพระคุณมากค่ะ หลังจากที่ เราได้ฟังท่านกล่าวความรู้สึกกล่าวขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วนะคะพวกเราในฐานะที่เป็นตัวแทนโรงเรียนหนองกุงสาราน้ำเที่ยงวิทยากรก็มีความรู้สึก ยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มใจมากนะคะเพราะว่าเราได้รู้ว่าท่านเคยเป็นศิษย์เก่าที่นี่นะคะแล้วก็พวกเราทุกคนรวมทั้งคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของตำบลหนองกุงสวรรค์ ก็อยู่ด้วยกันที่นี่แล้วนะคะก็ได้ได้ฟังท่านกล่าว ฝากเนื้อฝากตัวเหมือนกับฝากเนื้อฝากตัวนะคะแล้วก็จะ พัฒนาโรงเรียนของเราต่อไปในอนาคตซึ่งพวกเราก็หวังว่าโรงเรียนของเราจะพัฒนาต่อไปในด้านที่ ดียิ่งขึ้นต่อไปนะคะในลำดับต่อไปนะคะ
เมื่อท่านผู้อำนวยการมาถึงแล้วนะคะมอบภารกิจใหม่เลยนะคะโรงเรียนของเราได้รับคุณครูย้ายมาจาก ขออนุญาตนะคะ ค่ะมีแขกผู้มีเกียรติจากสระแก้วนะคะเดินทางมาไกลขออนุญาตมอบของที่ระลึกค่ะ
ฮะ เอาขึ้นเด้อ
แขกมาไกลนะคะท่านขอมอบก่อนนะคะเรียนเชิญนะคะจะมอบของที่ระลึกให้ท่านผู้อำนวยการเรียนเชิญค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
คุณแม่คะเรียนเชิญถ่ายภาพก่อน อ่าค่ะจากต่อไปคุณณประภัสค่ะ จากกิฟฟารีนจังหวัดขอนแก่นนะคะ มอบของที่ระลึกให้ท่านผู้อำนวยการค่ะ ค่ะมาเรียนเชิญคุณครูกนกอรคำบอลแล้วก็คุณครูอานนท์รัตน์สอนจิตนะคะ คุณครูกนกอรคำบอลนี้ท่านย้ายมาจากจังหวัดสระแก้วนะคะเป็นลูกหลานบ้านหนองกุงของเรานะคะได้กลับมาถือโอกาสนี้นะคะให้ท่านผอ. มอบช่อดอกไม้นะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเรียนเชิญคุณครูอานนท์รัตน์สอนจิตนะคะ คนนี้ก็คุณหน้าคุณตานะคะทำงานใน ศูนย์แพงงามบอลสวรรค์ของเรานะคะ ท่านเคยอยู่โรงเรียนบ้านโนนสัง ค่ะ เรารู้จักกันในนามคุณครูนนนี่นะคะ มีความสามารถนะคะด้านดนตรีนะคะ มาอยู่ที่นี่ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนหนองกุงนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะ
อันนี้คือพอของผอนะจ้ะเนี่ยพอของผอจ้ะ ตาล่อง <laughs> อันนี้คือแม่ยายท่องนางอยู่ทั้ง แม่ของผอจ้ะ
ก็มีแขกผู้มีเกียรติบางท่านนะคะ ได้มอบไว้แล้วนะคะ บางท่านที่มาใหม่ เรายังไม่ ทราบนะคะ ท่าน
ท่านผู้อำนวยการธงชัยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้อำนวยการ สุประชัยโกศรีนามค่ะ
ท่านมาจากโรงเรียนบ้านหนองเหล็กนะคะ
ลำดับต่อไปนะคะท่านผู้อำนวยการ คุณลิสาศรีเนหะค่ะ จาก เป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านย่าขาวค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
จ้ะ
นี่ก็เป็นคนใหม่นะคะเป็นผู้อำนวยการคนใหม่เรายังไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
มาแต่เหิงละ จ้าพอดิว เดี๋ยวจ้าพอดิวเด้อ
ต่อไปนะคะ
จ้าย่า
ท่านศึกษานิเทศ
จ้าย่าจ้าพ่อ
สปปมหาสารคามเขตสามนะคะท่าน
แม่จ้าแม่พร้อม
จเด็กทัศนวงศาหรือดรจเด็กทัศน
แต่ว่า
ลง YouTube <laughs> จ้าผู้อ้วนพร้อม
วงศาค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
จ้าผู้อ้วนพร้อมนี่ล่ะ
ก็ ใช่
อืม เพี่ยย่าบนทั้งเพี่ย
ขอบพระคุณค่ะ
จ้าย่า
ท่านต่อไปนะคะก็มาจากสำนักงานเขตพื้นที่ศึกษามหาสารคามเขตสามนะคะ ท่านศึกษานิเทศ
จะได้กับเขากับน้ำมาแต่ยังมาละ
วิไลพรบุตร
เมื่อคืนครับประโยชน์
ฮะ
ภักดีค่ะ
มาตั้งแต่เมื่อคืน
อ๋อมาสองคนเตะ
ครับ
น้องออบเดะ
ออกทำงาน
อืม นี่หลานหลานสาว <laughs> หลานชายกับหลานไผ่จ้ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ว่าจะไปหา
ฮะ จ้า
มีแขกท่านมีเกียรติท่าน
หลายนาทีเลย
ผู้มีเกียรติท่านใด
จ้านี่คือสอบตบ้านน้ำเที่ยงจ้ะอบตหลานชายยายยนต์นี่ล่ะ <laughs>
ต้องขออภัยนะคะบางที
มากับตาเดช
เราเข้ามาใหม่นะคะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตา ท่านผู้บริหารสักเท่าไหร่นะคะต้องขออภัยด้วยนะคะบอกเราได้เลยนะคะว่าแจ้งชื่อมา